มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ส้มตำ แล้วก็ขนมจีน แล้วก็ปลาดุก ปลาดุกย่าง ข้าวเหนียว แซบๆนำกันพี่น้อง มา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  ไผชอบสไตล์อีสานบ้านเฮามาเด้อ แซบๆนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับผมจึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง พาพี่พาน้องกินข้าว ส้มตำกับขนมจีน แล้วก็มีปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างตัวหนึ่ง แล้วมีข้าวเหนียวนำ ข้าวเหนียว แล้วก็แคบหมูนำ ส่ำนี้ก็หลายแล้วล่ะครับ แซ่บแล้วล่ะ <laughs> อาหารอีสานบ้านเฮา กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวคือเก่า มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ทั้งต่างประเทศในประเทศ หรือว่าอยู่ไสก็ซ่าง มาแซ่บๆนำกัน กินอย่างเดียวครับ เนี่ย ตำส้ม แคบหมู แซ่บคือเก่าพี่น้อง กินยามใดแซ่บยามนั้นครับ ส้มตำเนี่ย ข้าวเหนียวก็มีครับพี่น้อง สุดยอดเลย จึ้งๆ คือเก่าพี่น้อง แคบหมู ปลาดุกย่างครับพี่น้อง เผ็ดก็เผ็ด แซ่บก็แซ่บพี่น้องเอ้ย มา เผ็ดได้ใจแฮง โอ้ สุดยอดเลย ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะไปเยี่ยมไปหาทุกทุกท่านล่ะครับ ว่าแต่กินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อย่างอื่นซ่างมันเถาะ คุมื้อเนี่ยบ่ย้านหยัง ย้านแต่กินข้าวบ่แซ่บ พอดีแล้วพี่น้อง อิ่มละ พ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวคือเก่าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ